ในคำว่าไพ่พรหมญาณพลิกชีวิตนะคะ สิ่งที่พลิกชีวิตเลยหนึ่งก็คือเรื่องของ mindset ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมาดูดวงค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก แล้วก็คิดเยอะแบบคิดน้อยเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็คิดเยอะค่ะ พอเราได้มาเรียนดูไพ่อะค่ะ มันทำให้เราเหมือนมาอยู่ในกรอบธรรมะมากขึ้น เราต้องสวดมนต์ก่อนที่เราจะดูดวงแม่นเราต้องสวดมนต์เพราะฉะนั้นการสวดมนต์การนั่งสมาธิค่ะ มันทำให้จิตใจเราเนี่ยปรับเปลี่ยน mindset ค่ะ จากการที่เราเป็นคนคิดมากขี้วิตกขี้ระแวงอะค่ะ ก็จะทำให้เราอะมีจิตที่มันนิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เหมือนเราเนี่ยเป็นที่รักของคนหลาย ๆ คนมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราอะเห็นของทุกข์ของหลาย ๆ คนค่ะ ทุกหลาย ๆ คนที่เขามาเป็นลูกดวงมาดูดวงกับเราอะค่ะ หลายคนจะมีปัญหาที่หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก การงาน การเงินค่ะ แล้วพอเราดูดวงให้กับเขาไปอะค่ะ หลังจากที่เขาอะได้แนวคิดที่ดีจากเราอะค่ะ แล้วปรับเปลี่ยนเขาอะค่ะ มันทำให้เราอะค่ะ ยิ่งเห็นคุณค่าในตัวเองว่าเราสามารถที่จะช่วยให้คนคนนึงเนี่ย บางคนเนี่ยช่วยรอดชีวิตมาด้วยก็มีนะคะ บางคนก็ช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วเขาก็จะกลับมาขอบคุณเรา บางคนก็เรียกเราว่าเป็นครูอาจารย์นะคะ ก็เลยรู้สึกแบบว่ามันทำให้เรามีความศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชนาทิพย์บุปผามาศค่ะ จริงๆก็เรียนจบปริญญาเอกแล้วค่ะเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ เริ่มต้นที่มาเรียนนะคะ หลังจากที่เรียนจบปริญญาเอกอะค่ะ ก็ตั้งใจเลยว่าจะมาเรียนที่สถาบันพรหมญาณค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ก็พึ่งตัวเองจากการเรียนนะคะ แล้วก็จากการใช้ชีวิตค่ะ จากการดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณค่ะ แล้วก็เลยได้รู้จักมีความทึ่งค่ะ ในความแม่นยำค่ะ ของศาสตร์ไพ่พรหมญาณ ก็เลยอยากจะลองเข้ามาศึกษาด้วยตัวเองค่ะ2 วันนั้นนะคะ ก็การเรียนนะคะ ก็จะทำให้เราเข้าใจในเรื่องของตัวไพ่นะคะ หัวใจไพ่มากขึ้น เพราะก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ซื้อตำรามาแล้วก็มานั่งอ่านเอาเอง <laughs> ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่พอได้มาเรียนกับอาจารย์นะคะ เหมือนได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้จากครูอาจารย์ด้วยค่ะ จึงทำให้ความรู้นะคะ แล้วก็ในตัวแต่ละเนื้อหาของหัวใจไพ่เนี่ยทำให้เราเข้าใจแล้วก็ได้นำความรู้เนี่ยไปใช้ได้จริงในการที่จะตรวจสอบ ดวงชะตาของเรา แล้วก็ดวงชะตาของผู้อื่นค่ะ หลังจากเรียนจบ 2 วันก็เริ่มเปิดรับดูดวงเลยค่ะ โดยเริ่มจากคนใกล้ตัวค่ะ ตอนแรกดูตัวเองก่อนค่ะ แล้วก็ดูคนครอบครัว ดูคนในครอบครัวนะคะ จากนั้นค่ะก็เอาไปดูเพื่อนๆค่ะ ครั้งแรกที่ทักก็คือจะทักคนในครอบครัวก่อน ช่วงนั้นก็จะมีแบบเหมือนปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ แล้วก็ช่วยให้เขาผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นมาได้ เราก็เลยรู้สึกแบบ มันแฮปปี้เนอะ แล้วมันก็สามารถเชื่อมั่นนะคะ ว่าเราจะสามารถเอาไปช่วยกับคนอื่นๆรอบตัวได้ค่ะ ค่ะลูกดวงก็ช่องทางแรกเลยนะคะก็จะเป็นเพื่อนๆค่ะที่อยู่ในเพจ Facebook ค่ะแล้วก็เป็นช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทางของช่องTikTok ค่ะก็ไปไลน์ TikTok นะคะก็ได้ลูกดวงกลับมาจากทางช่องทาง TikTok จำนวนมากบางคนก็มาเป็นเพื่อนกันหรือว่ามีอะไรก็จะมาปรึกษาปัญหากันได้เรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือจากแอปหมอดูพรหมญาณค่ะ ก็จะมีลูกดวงที่อันนี้จะเป็นลูกดวงที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้ากันเลยเพราะว่าอยู่ดีๆเขาก็จะแบบกดเข้ามาในแอปหมอดูพรหมญาณค่ะแล้วก็พอเราทำนายเขาไปเขาก็กลับมาดูซ้ำๆค่ะแล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณนะเชื่อมั่นมากในการทำนายแล้วก็มีความแม่นยำมากค่ะ การดูดวงเป็นอาชีพนะคะถ้าแรกๆอะค่ะก็อาจจะไม่ง่ายมากนักนะคะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อย่างตัวเองเนี่ยค่ะก็เป็นมือใหม่ค่ะเป็นมือใหม่มากเพราะว่าไม่เคยที่จะผ่านการแบบไปลองดูดวงคนอื่นมาเลยนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไปศึกษาอ่านทบทวนเข้าใจหัวใจไพ่นะคะแล้วก็รวมถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการไหว้ครูครูบาอาจารย์นะคะพอเราได้มีครูบาอาจารย์นะคะเราก็จะทำให้การอ่านไพ่ของเราเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยแล้วก็ตรงการที่เรามีครูบาอาจารย์ในการที่เรามาเรียนไพ่เนี่ยเหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยนะคะที่ช่วยค่ะให้เราแบบรอดพ้นหลายๆครั้งอย่างเช่นมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะคะเคยไปทักคนค่ะเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายค่ะแล้วก็หลังจากวันนั้นเลยที่ทักอะค่ะอยู่ดีๆก็คือยางล้อรถเนี่ยมันระเบิดค่ะแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมากนักนะคะก็เลยรู้สึกว่าเรามีครูบาอาจารย์เนี่ยที่ท่านคอยคุ้มครองเราค่ะหลังจากนั้นก็ไปฝึกอ่านไพ่ศึกษาอ่านไพ่ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่าการดูดวงมันอาจจะไม่ได้แม่นยำถึง 100% แต่ 99% ยังไงก็แม่นยำค่ะ 20,000 แรกนะคะก็ตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหาค่ะจนส่งการบ้านไปเมื่อประมาณเดือนธันวาค่ะก็ประมาณ <laughs> กี่เดือน4 เดือน4 เดือนค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะก็ต้องลองมาดูก่อนนะคะเริ่มที่ว่าค่าครูเลยก็ได้ค่ะถ้าเราอยากรู้นะคะว่าทำได้จริงไหมจุดธูปบอกครูบาอาจารย์ค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์ให้มาเรียนนะคะขอค่าครูให้มาเรียนค่ะ และเมื่อมาเรียนแล้วนะคะจะบอกว่าบางคนนะคะได้เยอะมากแบบ เห็นบางคนได้เป็นแสนต่อเดือนก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะต่อยอดเลี้ยงชีวิตของตัวเองอะค่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยนะคะแล้วทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่100แล้วด้วยค่ะมันเป็นเครื่องการันตีค่ะว่า99รุ่นที่ผ่านมามีคุณภาพมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะจึงทำให้คนแต่ละคนหมอดูพรหมญาณเป็นที่รู้จักในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือในเรื่องของความแม่นยำค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็เคยก่อนที่จะมาเป็นหมอดูนะคะ ก็เคยไปเป็นลูกดวงค่ะ ไปดูดวงให้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็น่าจะมีหลาย ๆ คนก็จะโดนแบบนี้เหมือนกัน ก็คือโดนหลอก แล้วก็เสียเงินไปจำนวนหลายบาทนะคะ แม้กระทั่งลูกดวงของตัวเองตอนนี้ก็มีคนมาบอกว่าเคยไปดูดวงกับคนอื่นมา แล้วก็เสียเงินไปหลายหมื่นทำให้ต้องเลิกกับแฟนค่ะ แต่มั่นใจได้เลยว่าศาสตร์นี้นะคะ ศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณหมอดูแห่งไพ่พรหมญาณไม่เคยเรียกเงินใครค่ะ นอกจากเป็นค่าครูที่เราจะต้องนำไปใช้นะคะ ในการทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของลูกดวงทุกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำทำนายค่ะ ก็จะออกมามีความแม่นยำนะคะ มีความแม่นยำ 99% นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของลูกดวง ศาสตร์นี้นะคะก็ทำให้คนหลาย ๆ คนนะคะ รวมถึงตัวเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ mindset ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน ความมั่นคง ความมั่นอกมั่นใจนะคะ ในการทำหน้าที่การงานแล้วก็เป็นที่รักของคนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ความประทับใจอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือท่านอาจารย์พรหมญาณค่ะท่านอาจารย์เป็นคนที่มีแต่ให้นะคะ แล้วท่านก็เป็นคนที่มีเมตตากับศิษย์มาก ๆ เลยค่ะ ก็ให้เท่าที่จะให้ได้ทั้งหมดของอาจารย์ค่ะ ค่ะ ก็ช่องทางติดต่อนะคะ Facebook ค่ะ ดรีมคเนศพรหมญาณค่ะ แล้วก็ช่อง TikTok ค่ะ ดรีมคเนศพรหมญาณเช่นเดียวกันค่ะ และแอปหมอดูพรหมญาณนะคะ ชื่อว่าดรีมคเนศพรหมญาณเหมือนกันค่ะ